เขาตามได้หมดครับ ตอนนี้เสด็จพี่พร้อมพงษ์นพฤทธิ์ยิ้มครับ <laughs> หวานใจนะครับ นักการเมืองเนี่ยครับ เหมือนกับนกรู้เหมือนกันนะครับ พร้อมพงษ์นี่เหมือนนกรู้นะด็อกเตอร์นะครับไปดูนี่ครับ ดาราครับ ดาราที่ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติก็มีครับ นะแต่สินใจนะครับ นะ นกสินใจนะครับ เป็นไงสบายดีหรือน้องนะ <laughs> เป็นไงล่ะครับ ช่องสามก็พังไปแล้วครับท่านผู้ชมเห็นหรือยัง นะครับ ไปเป็นริ้วล้อไอ้ลิมเนี่ยเจ๊งหมดครับ ไม่เหลือครับ ไม่เหลือ นะเห็นไหมครับช่องสามขนดารามาช่วยมันเห็นไหม <laughs> ดีใจจังดีใจจังครับนะตบไม้ตบมือครับเฮ้เลย ไอ้มืออาจารย์วันชัยสอนสิริอย่างนี้นะครับมึงก็เอาเข้ามาดูสิ มึงเอาแต่ไอ้เจดอย่างนี้ครับ นะ ทำลายพระเกียรติทำลายพระเกียรตินะครับ เอาจตุพรเข้ามาอย่างนี้ครับ ถ้าไม่ใช่นักโทษทำไมต้องไปนะครับ นะ ต้องไปยอมรับกับพระเจ้าแผ่นดินล่ะครับ ว่าขออภัยโทษไอ้กระจอก <laughs> ทักษิณโกงอะไรกูถามมึงหน่อยนะ เอาเปรียบเทียบระหว่างทักษิณกับไอ้ลิมเนี่ยมันโกงอะไรไอ้ลิมมันโกงอะไร นะสังคมเขารับรู้ว่าไอ้โกงเงินธนาคาร 1,078 ล้านไง นะ ไอ้ลิมเนี่ยศาลสั่งจำคุก20 ปีแล้วพี่น้องมันออกมาได้ยังไง จตุพรเคยเห่าไหมเรื่องนี้ บิดาของมึงน่ะ ไอ้ลิมน่ะเคยเห่าไหมล่ะ <laughs> เห็นหรือยัง พี่น้องอย่าหลงทางครับนะเขาผมคือผมไม่ใช่เก่งมาแต่ผมรู้เท่าทันครับ คนพวกนี้มันอ้าปากผมก็รู้แล้ว นะสื่อต่างๆใช่ไหมครับ ผมรู้หมดไอ้ยุนเนี่ยผมก็รู้ไอ้เจิมศักดิ์ผมก็รู้ไอ้เสรีวงศ์ทาผมก็รู้ พวกนี้ลูกกระจอกของไอ้ลิมทั้งนั้นแหละครับไอ้เจิมศักดิ์นะ มันเป็นประธานอะไรที่ไทย BTS ทุกวันเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดการมันอยู่ครับไอ้นี่ นะ เงินภาษีของประชาชนครับไทย BTS นะครับมึงยังไปหน้าด้านอยู่เหรอ มึงลาออกให้หมดครับพวกสลิมนะครับมึงลาออกให้หมดมึงอย่าไปโยไอ้ยองไอ้ยุน นั่นคือหลักประชาธิปไตยไงแต่พวกมึงเนี่ยโหขายชาติขายชาติ นะครับเอาไว้ไม่ได้ครับรัฐบาลขายชาติต้องไล่ออกไปครับเพื่อที่จะเอารัฐบาล นะครับเอารัฐบาลทหารเข้ามาเหมือน8 ปีที่แล้วมึงพูดให้มันจบไปเลยครับ ประชาชนเขาจะได้ไม่สับสนนะครับ เห็นหรือยังครับ โดยเฉพาะช่องนี้ครับนะ เราสามารถที่จะค้นคว้าหาได้หมดครับว่ามันพูดอะไรครับขุดได้หมด <laughs> ไอ้สนธิมันทำอะไรวีรกรรมมันสร้างอะไรไว้เรารู้เท่าทันมันหมดครับ เพราะฉะนั้นประชาชนผมเชื่อนะครับไม่มากก็น้อยล่ะที่ติดตามช่องแดงสามวานี่จะหูตาสว่างครับ นะจะหูตาสว่างขึ้นนะครับ นะอย่างไอ้เทพไทยเนี่ยมันก็นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ นะไปใส่ร้ายผู้นำประเทศครับ เห็นหรือยังครับ ว่าไปนัดกับกิ๊กไปนัดกับเด็กดูสิครับมันพูดได้ยังไงครับไอ้เทพไทย นะเห็นไหมไอ้ศิริโชคโสภามันก็สอบตกแล้วสอบตกอีกครับท่านผู้ชม <laughs> สอบตกครับล้วนๆเลยพวกนี้ครับเก่งครับ ผมชื่นชมนะ สิทธิ์ของประชาธิปัตย์นี่เก่งครับสร้างวาทกรรมเก่ง นะครับให้ตัวเองเป็นสสสอบตกครับ ให้พรรคตัวเองเก่งครับ นะเก่งมาก นะมันจะมีตามมานะครับก็บ้านป่าเห็นไหมสลบไปเลยครับ <laughs> สลบไปเลย นะเห็นหรือยังครับเขาขุดได้หมดครับคุณพูดอะไรไว้ นะถ้าไม่พูดความจริงในยุคนี้ครับไปไม่เป็นหรอกครับนะเพราะว่าเขานั่นได้หมดครับเขาตามได้หมดครับตอนนี้เสด็จพี่พร้อมพงษ์นพฤทธิ์ยิ้มครับ <laughs> หวานใจ นะครับนักการเมืองเนี่ยครับ เหมือนกับนกรู้เหมือนกันนะครับพร้อมพงษ์นี่มันนกรู้นะด็อกเตอร์นะครับไปดูนี่ครับดาราครับ ดาราที่ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติก็มีครับ นะแต่สินใจนะครับ นะ นกสินใจนะครับเป็นไงสบายดีหรือน้องนะ <laughs> เป็นไงล่ะครับ ช่องสามก็พังไปแล้วครับท่านผู้ชมเห็นหรือยัง นะครับ ไปเป็นริ้วล้อไอ้ลิมเนี่ยเจ๊งหมดครับไม่เหลือครับไม่เหลือ นะเห็นไหมครับช่องสามขนดารามาช่วยมันเห็นไหม <laughs> ดีใจจังดีใจจังครับนะตบไม้ตบมือครับเฮ้เลยไอ้มือปืนป๊อปคอร์นมันยิงคนแก่ครับแถววัดหลักสี่ เห็นหรือยังครับท่านผู้ชม <laughs> เห็นหรือยัง นะ ไปต่อต้านครับพวกนี้นะครับต่อต้าน นะครับ ต่อต้านไม่ให้เลือกตั้งครับท่านผู้ชมพวกดาราพวกนี้นะ พวกกปปสครับท่านผู้ชม <laughs> ท่านตามผมครับท่านจะรู้อะไรเยอะครับ แล้วก็มีหลายๆท่านนะครับที่ติดตามหลายๆช่องหลายๆสื่อนะครับ นะ ไอ้ลุงหนวดนี่หิวแสงมาจากไหนไม่รู้จักครับ คุณไม่รู้จักผมหรอกครับ นะผมไม่ได้หิวแสงครับ แต่ผมก็รุ่นใหญ่พอสมควรครับการต่อสู้นะ ผมจะบอกน้องๆพี่ๆในติดตามนะครับในช่องต่างๆครับนะผมก็มีที่ไปที่มาครับ นะ ผมอยู่ไทยผมนะครับตั้งเวทีที่ปปช.ครับ ตั้งเวทีที่ศาลรัฐธรรมนูญ ใครทำได้เหมือนกับแดงสามวาล่ะครับ นะใครทำได้ <laughs> นี่แหละครับบุกปปช.นี่แหละครับ ไปไล่บี้ไอ้บุญส่งกุลบุผาครับที่มันตั้งลูกมันเป็นเลขาครับ ตั้งลมครับ รับเงินเดือน ภาษีประชาชนเดือนละ 5-6 หมื่น แต่ไปเรียนเมืองนอกครับ นี่ละคนไปตาม ไปตั้งเวทีที่ศาลรัฐธรรมนูญน่ะ นะ คุณต้องศึกษาครับ นะว่าแดงสามวามาจากไหนครับ นะมันมีที่ไปที่มาไงครับ นะ ผมไม่มีแผ่นดินอยู่ก็เพราะตรงนั้นแต่ผมก็ยังไม่กลัวครับ เพราะว่าผมรู้ทันไงครับ นะคนรู้ทันงูก็ต้องกล้าจับงูครับ คนรู้ทันช้างก็ต้องเล่นกับช้างเป็นครับ ก็ต้องกล้าเล่นกับช้าง คนรู้ทันเสือก็ต้องเล่นกับ กล้าเล่นกับเสือคนที่รู้เท่าทันจระเข้ก็ต้องกล้านะครับนะเอาหัวยัดเข้าปากจระเข้ครับไม่เห็นหรือพามจระเข้สมุทรปราการครับเขาแสดง <laughs> นะเขา คือผมไม่ใช่เก่งมาแต่ผมรู้เท่าทันครับ คนพวกนี้มันอ้าปากผมก็รู้แล้ว นะสื่อต่างๆใช่ไหมครับ ผมรู้หมดไอ้ยุนเนี่ยผมก็รู้ไอ้เจิมศักดิ์ผมก็รู้ไอ้เสรีวงศ์ทาผมก็รู้ พวกนี้ลูกกระจอกของไอ้ลิมทั้งนั้นแหละครับไอ้เจิมศักดิ์นะ มันเป็นประธานอะไรที่ไทย BTS ทุกวันเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดการมันอยู่ครับไอ้นี่ นะ เงินภาษีของประชาชนครับไทย BTS นะครับมึงยังไปหน้าด้านอยู่เหรอ มึงลาออกให้หมดครับพวกสลิมนะครับมึงลาออกให้หมดมึงอย่าไปโยไอ้ยองไอ้ยุน นะไอ้เจิมศักดิ์ไอ้ นะครับ ไอ้ประจักษ์ หน้าวงศาไอ้นี่ก็โหครับ <laughs> มึงเอาคนมาออกมาคุยเนี่ยครับมึงต้องเอาคนที่มึงเอาอาจารย์พีรพัฒน์ไปสิครับ นะเอาอาจารย์วีรพัฒน์ไปสินะมึงกล้าไหมล่ะ กล้าเอาไปออกไหมล่ะอาจารย์พีรพัฒน์น่ะ พวกมึงเนี่ยนะครับ ไม่สำนึกในบุญคุณข้าวแดงแกงร้อนประชาชนครับ นะ เมื่อทำได้ยังไง เงินภาษีของประชาชนครับที่ขูดรีดจากนะครับขึ้นภาษีเหล้าเบียร์อยู่กับมึงอยู่กับพวกมึง 2,000 ล้านปีหนึ่งครับท่านผู้ชม เอามันไว้ได้ยังไงล่ะครับ ถ้าเป็นผมผมลาออกแล้วผมไม่อยู่ครับ นะ ผมไม่อยู่ผมอายครับ เพราะมันทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนไม่ได้ครับ มันทำให้ประชาชนเนี่ยยังเข้าไปเข้าใจผิดว่ารัฐบาลนี้จะขายชาติอยู่ครับเอามันไว้ได้ยังไงล่ะครับ แค่นี้มึงอธิบายไม่ได้นี่นะ มันทำให้ประชาชนเข้าใจผิดว่ารัฐบาลนี้นะครับ นะ ไม่สนใจเรื่องนะครับเขากระโดงครับดูสิครับ ขายชาติผลประโยชน์ทางพลังงาน นะครับ นะยืมมือกัมพูชาครับ นะยืมมือกัมพูชาจะมาปล้นคนไทย นะ เห็นหรือยังครับมึงต้องอธิบายให้เขาเข้าใจ นะไอ้ก่อเกียรติไอ้กระจอก นะไอ้ก่อเกียรติจันทเลิศละไอ้นี่ตัวพ่อเหมือนกันนะครับ <laughs> ไอ้ประจักษ์อย่างนี้ครับ นะ แล้วก็ใครอีกล่ะครับผมไม่อยากจะจำครับนะ <laughs> มึงทำให้ประชาชนต้องเข้าใจครับว่ารัฐบาลนี้เขามาแบบไหน นะครับ มึงต้องแจ้งมึงต้องอธิบาย ถ้าไม่มีก็เอากูไปอยู่เดี๋ยวกูจะไปจัดให้ นะ เอาสิครับอาจารย์ธีรพัฒน์เอาเข้ามาเลยสิครับ อาจารย์วันชัยสอนสิริอย่างนี้นะครับมึงก็เอาเข้ามาด้วยสิ มึงเอาแต่ไอ้เจตอย่างนี้ครับ นะ ทำลายพระเกียรติทำลายพระเกียรตินะครับ เอาจตุพรเข้ามาอย่างนี้ครับ ถ้าไม่ใช่นักโทษทำไมต้องไปนะครับ นะ ต้องไปยอมรับกับพระเจ้าแผ่นดินล่ะครับ ว่าขออภัยโทษไอ้กระจอก <laughs> ทักษิณโกงอะไรกูถามมึงหน่อยนะ เอาเปรียบเทียบระหว่างทักษิณกับไอ้ลิ้มเนี่ยมันโกงอะไรไอ้ลิ้มมันโกงอะไร นะสังคมเขารับรู้ว่าไอ้โกงเงินธนาคาร 1,078 ล้านไง นะ ไอ้ลิ้มเนี่ยศาลสั่งจำคุก20 ปีแล้วพี่น้องมันออกมาได้ยังไง จตุพรเคยเห่าไหมเรื่องนี้บิดาของมึงน่ะ ไอ้ลิ้มน่ะเคยเห่าไหมล่ะ เห็นหรือยัง พี่น้องอย่าหลงทางครับ ถ้าผมอยู่ไทยเนี่ยผมไล่กระทืบแล้วครับ ไอ้ BTS เนี่ย พนักงานมันเนี่ยไม่เหลือ ผมจะไปประจานมันทุกวันครับ สอนรักก็ยังอยู่ครับ สมศักดิ์ <laughs> สมศักดิ์ก็ยังอยู่ครับ นะเล็กบ้านดอนก็ยังอยู่หนุ่มเสลภูมิยังอยู่ครับ ไอ้นักเลงประชาธิปไตยก็ยังอยู่ เดี๋ยวจัดหนักให้ครับ ใจเย็นๆพี่น้อง นะ ให้มันนะครับ สุกงอมกว่านี้ก่อนครับ แต่พวกมันน่ะสุกงอมแน่นอนครับ ไปไม่เป็นครับ คำว่าสื่อมึงต้องสร้างความเข้าใจให้กับคนไทยครับ ว่าประชาธิปไตยแบบไหน นะครับนะประชาชนเลือกตั้งมาเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์ไปไล่เขา เขามีวาระเขามีอายุครับ นะแค่4 ปีครับ ค่อยไปว่าไปตัดสินในการเลือกตั้งครั้งหน้าครับ ถ้าไม่ดีเหมือนทรัมป์เหมือนกับไบเดน มึงต้องอธิบายอย่างนี้ไอ้ประจักษ์ นะไอ้ยุนมึงต้องไอ้ยองมึงต้องอธิบายแบบนี้ นะ ไม่มีใครไปไล่เขาก็ไปอยู่แล้ว4 ปี แต่ถ้าเขามีผลงานล่ะ นะครับ ที่เขาหาเสียงไว้แจกเงินหมื่นเขาก็แจกแล้วอ่ะ เขากลับมาอีก นั่นมันก็เป็นสิทธิ์ของนะครับ ของประชาชน เป็นสิทธิ์ของท่านอุ๊งอิ๊งจะกลับมานะ นั่นคือหลักประชาธิปไตยไง แต่พวกมึงเนี่ยโหขายชาติขายชาติ นะครับ เอาไว้ไม่ได้ครับ รัฐบาลขายชาติต้องไล่ออกไปครับ เพื่อที่จะเอารัฐบาล นะครับ เอารัฐบาลทหารเข้ามาเหมือน8 ปีที่แล้ว มึงพูดให้มันจบไปเลยครับ ประชาชนเขาจะได้ไม่สับสนนะครับ เห็นหรือยังครับ โดยเฉพาะช่องนี้ครับ